สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวอีกแล้วพี่น้องได้เป็นเมนูตำถั่วพี่น้องมื้อนี้ครับตำถั่วใส่กับทอดปลานิลตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เมนูง่ายๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่น้อง ปลาตัวปลานิลแม่พี่น้องเอ้ยมาทอดเกลือบ่แล้วพี่น้องเอ้ยฝนตก ผักกับบ่มีครับมื้อนี้ได้ซ้ำนี่ล่ะซัมมี่ครับผมในตู้เย็นครับผมเป็นผักกาดขาวเนาะอันนี้ ก็เป็นโหระพาครับพี่น้องครับมา เมนูง่ายๆพี่น้องเอ้ยฝนตกพี่น้อง <laughs> หาซื้อหยังก็บ่ได้ได้ปลานิลมาเลยมาทอด กับตำถั่วเนี่ยครับมาพี่น้อง ก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสกลในเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะอ่ะมาพี่น้องมา แซ่บๆรวดครับบาดนี้ พี่น้องเอ้ย ตอนปลาแดกพี่น้องสีตอนปลาแดกครับผม สีตอนปลาแดกพี่น้อง ใส่ตอนปลาแดก เป็นปลาหวานพี่น้อง มาครับแซ่บหนุ่มสกล ปลาทอดพี่น้องเอ้ย น้องก็ยังกินเนาะครับมื้อนี้ แซ่บๆน้ำกันเลยครับ สีต้นไปแดกก่อนพี่น้องเลย แซ่บๆรสครับ สีต้นปลาแดกหอมๆครับผมนัวๆ จัดให้คือเก่าครับผมสำหรับหนุ่มสกลแล้วไม่มีปัญหาครับผม ปลาไหมพี่น้อง ทอดกรอบๆเลยครับ ทอดกับบ่แล้วพี่น้องเอ้ยฝนตก ฝนสาด แซ่บหาพี่น้องนัวครับผม เด้อครับแซ่บๆหนุ่มสกลครับผม กรอบดีกระดอพี่น้องเอ้ย คักคักพี่น้องเอ้ย ปลานิลทอดพี่น้องเอ้ย คักพี่น้องเอ้ย นัวครับพี่น้องเอ้ยปลาแดกเลย เป็นเมนูง่ายๆนะพี่น้องนะ เบิ่งพี่น้อง ตอนปลาแดกครับผม ใส่เบิดเนี่ยล่ะพี่น้องเอ้ย นัวๆเลยพี่น้อง เป็นปลาแดกแม่ฝากมาให้คือเก่าครับพี่น้องครับ แซ่บ พี่น้องเอ้ย หาที่เปรียบบ่ได้เลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย คักๆครับผม ดูดฮอนนิ้วพี่น้องเอ้ยนัวหลายครับ กรอบขนาดพี่น้อง เนี่ยมองกรอบมันพี่น้องหางมันเนี่ย กรอบพี่น้องเอ้ย นัวนัวพี่น้องเอ้ย เบิดเกลี้ยงพี่น้องเอ้ยตำถั่วกันเลย เอายิ้มครับพี่น้องครับบาทเนี่ย โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแสบพี่น้องเอ้ย ฝากพี่น้องไว้เด้อครับผมพี่น้องเบิ้งอ่ะมากกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสกลเด้อครับผม1ไลค์1แชร์ของพี่น้อง เป็นหนึ่งกำลังใจให้หนุ่มสกลในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะฮะเป็นกำลังใจให้ผมเนาะครับเนาะอย่าลืมพี่น้องเอ้ยกดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อครับแจ้งเตือน เพื่อที่ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากหนุ่มสกลคนโก้ครับผมพี่น้องครับการกระทำใดว่าจาใดของหนุ่มสกลบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะครับเนาะผ่านสื่อนี่ไปบอกพี่บอกน้องเด้อครับเด้อ เอาหนุ่มสกลก็สิลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับผม